ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงให้กับชาววันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายน ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ Knight of Wands Four of Swords The Hierophant Queen of Wands Two of Cups ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณเหมือนกับจะอยากคิดที่อยากจะพยายามในการทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ เนื่องจากว่ามีอุปสรรค มีปัญหาหลากหลายนะคะ ที่ทำให้คุณนั้น อาจจะต้องเรียนรู้ ต้องศึกษา ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็คิดหาทาง และก็ลู่ทางในการที่จะวางแผนในชีวิตคู่ของคุณนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ในตัวตนของคุณนะ คุณจำเป็นที่จะต้องคิดให้หนักนะคะ คิดให้หนัก คิดให้เยอะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ ที่เคยผ่านพ้นมาแล้วนะคะ ได้ The Fool King of Pentacles Knight of Cups Knight of Pentacles The Chariot ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมานั้น คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นหรือเอื้อมมือไปไขว่คว้าเขาได้ ไม่สามารถที่จะ เข้ากันได้ดีนะคะ คือไม่สามารถที่จะบางคู่บางท่านเนี่ยอาจจะมีความต่างในทางด้านฐานะ ซึ่งไม่สามารถที่จะไปไขว่คว้าหรือเอื้อมมือหรือ ไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้เมื่อเขามาคู่ครองกับเราหรือ อีกแง่หนึ่งก็คือว่าพ่อแม่ทางครอบครัวของเขา ไม่ถูกตาต้องใจเรานะคะ ในตรงนี้เนาะ เนื่องจากความต่างกันตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ในตรงนี้นะ บางคู่บางท่าน จึงจำใจที่จะต้องสละทิ้งตรงนั้น เพื่อที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาทั้งๆที่ก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะ ให้ความสัมพันธ์นี้สูญเสียไป ก็คือยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าความจำเป็นที่จะต้อง สูญเสีย คือ ความรักคือการให้ การให้ก็คือให้คนรักของเรานั้นได้ไปเจอคนที่ดีกว่านะคะ ในความคิดของชาว วันอาทิตย์คิดอย่างนี้นะ แล้วก็ชาววันอาทิตย์ก็คิดว่า ในเมื่อเราสละเราสูญเสียคนรักไปแล้ว เพื่อที่จะให้คนรักของเรานั้นไปเจอคนที่ดีๆกว่า เราก็นำความรักครั้งนี้ ประสบการณ์ครั้งนี้ บทเรียนในครั้งนี้ มา เป็นครู มาเป็นอาจารย์ที่คอยสอน คอยตัก คอยเตือนเรา เพื่อที่เราจะได้เดินก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ข้างหน้าที่ดีกว่านี้นะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ณปัจจุบันนะคะ คุณได้ Three of Swords Ace of Swords Page of Pentacles King of Swords Three of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์ ในปัจจุบันของคุณนะ ก็ดูเหมือนกับว่าก็ไม่ได้เบา ไม่ได้ต่างอะไรกับในอดีตเลย ซึ่งในอดีตเนี่ยจะดูเบา จะดูซอฟต์กว่าปัจจุบันด้วยซ้ำนะคะ ในตรงนี้เนาะ ซึ่ง ยังไงเสียแล้วคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ คุณก็จะสามารถที่จะ เอาชนะตรงนี้ได้อยู่แล้วนะคะ คือได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเคยผ่าน บททดสอบนี้มาแล้วนะคะ ในช่วงหนึ่ง ของในความสัมพันธ์ในอดีตนะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะดูหนักกว่า อาจจะดูเหนื่อยกว่า แต่คุณก็คิดว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะได้ เพราะว่าคุณมีบทเรียน คุณมี เหมือนมีหนังสือเล่มใหญ่ที่คอย ตักคอยเตือน เวลาคุณพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะมาเปิดหนังสือเล่มนี้ จะย้อนดูหนังสือเล่มนี้เรื่อยๆนะคะ ในตรงนี้ คุณก็เลยสามารถที่จะ ย้อนอดีต ย้อนวันวาน นำอดีตมาเป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะมา แก้ไข พูดง่ายๆว่านำวิกฤตมาเปลี่ยนเป็นโอกาสนั่นเองเนาะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ ในปัจจุบันนี้เป็นไปในทิศทางที่ราบรื่น คือไม่เชิงว่าราบรื่นนะคะ แต่ว่า จะดูง่ายขึ้น จะดูซอฟต์ขึ้น จากที่ดูยากๆ จะดูง่ายขึ้นนะคะ จะดูง่ายขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตนะ ได้ Knight of Cups Page of Swords Seven of Swords Two of Swords Three of Cups นะคะ ในตรงนี้นะ ในอนาคตของคุณนะ คุณจะชิลๆมากเลยนะ ในความสัมพันธ์ของคุณ ถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะต้องมีความพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นั้นก็จริง แต่ว่าคุณจะดูชิลมากในตัวตนของคุณ นะ ถึงแม้ว่าตัวคุณนั้นจะ พยายามคิด พยายามตรึกตรอง พยายามแบบ ทำเรียนรู้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวล ความประหม่าในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม นะคะ แต่ยังไงแล้วคุณก็ยังคงชิลอยู่ดี เพราะว่าคุณคิดว่าคุณสามารถเอาชนะได้อยู่แล้ว เหมือนข้อสอบอะค่ะ คุณไม่ได้อ่านหนังสือ ใครๆก็คิดว่าคุณนั้นไม่สามารถสอบได้ ไม่สามารถอะไรได้อยู่แล้ว แต่ รู้ไหมคะว่าคุณอาจจะไปดู เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ อาจจะไปดูข้อมูลจากออนไลน์ จากอินเทอร์เน็ต ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งอ่านหนังสือแล้วนะคะ อาจจะไป ให้เพื่อนเล่าให้ฟัง ให้เพื่อนอ่านให้ฟัง หรือว่าไป ในเชิงที่ว่าเราไปดู ในสื่อต่างๆของต่างๆนะคะ อาจจะมีการแบบเนื้อเรื่องสอดคล้องเกี่ยวกับการสอบก็ได้ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแง่มุม อีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่จะทำให้คุณนั้นสอบผ่านหรือผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะ นี่คุณก็เช่นกัน คุณคิดว่าคุณนั้นเคยมีบททดสอบของครั้งเก่าก่อนของในอดีตมาแล้วนะคะ คุณก็ นำ ประสบการณ์ของคุณในครั้งนี้ค่ะ มาแปลมาผันมาพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส แล้วก็ ดัดแปลงเล็กน้อยนะคะ จึงทำให้สิ่งหนักๆที่คุณคิดว่าไม่น่าจะผ่านพ้นไปได้ ก็กลับกลายมาผ่านพ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่า ตัวคุณเองแล้วจริงๆลึกๆแล้วนะคะชาววันอาทิตย์ก็คือว่าคุณสามารถทำได้ คือลึกๆแล้วคุณทำได้ แต่ว่าคุณเองชอบแบบ คิดว่าเราจะทำได้หรอ คุณชอบดูถูกตัวเองนะคะ ในตรงนี้นะ คุณชอบดูถูกตัวเอง แต่เนื่องจากว่าคุณนะเป็นคนที่มีความสามารถในด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่านำการดูถูกของตัวเองนะมาเป็นด่านหน้า ก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าคุณถูกปิดตาด้วยความประมาทและก็การดูถูกของตนเอง จึงทำให้ไม่เห็นถึงความ ถึงชัยชนะที่จะตามมานะคะ แต่ยังไงเสียชัยชนะเนี่ยตามมาอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าคุณนะไม่รู้ ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณก็จะไม่เครียดอย่างนี้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ดูตามหน้าไพ่นะคะ Seven of Swords Seven of Swords เนี่ย คือคุณพยายามที่จะหาข้อมูล ไปเรียบเรียงข้อมูล รวบรวมข้อมูล ทั้งที่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ย คุณเคยรู้มาหมดแล้ว ยิ่งคุณอ่านเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งอ่านเรื่องเดิมๆ คุณก็รู้แล้ว อ่านเรื่องนี้ก็รู้แล้ว อ่านเรื่องนี้ก็รู้แล้ว เพราะอะไรคะ ทำไมคุณต้อง ยอมตัวเองเพื่อที่จะไปอ่านหนังสือเล่มเดิมๆ ทั้งๆที่เรื่องเดิมๆ ยังไงยังไงก็เป็นเรื่องเดิมอยู่ดี คุณกลับไปย้อนอ่านเรื่องเดิมๆ เพราะอะไร เพราะคุณคิดว่าคุณยังไม่รู้ เพราะคุณคิดว่าคุณยังรู้ดีไม่มากพอ แต่แท้จริงแล้วคุณรู้ดี คุณรู้ดี คุณทำได้ แต่คุณดูถูกตัวเอง คุณประมาท คุณ จึงไปย้อนอ่านหนังสือเล่มเดิม ทำให้ตรงนั้นเสียเวลาไป แต่จะถามว่าอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆรอบหลายๆรอบดีไหมดีนะคะ เพราะจะทำให้เรานั้น มีความที่แบบ มั่นใจมากขึ้น มีความที่แบบมีข้อมูลที่แน่นขึ้น แม่นยำมากขึ้น ในตรงนี้นะคะ ก็คือดีเป็นผลดี แต่ว่าผลที่ไม่ดีนะตอนนี้ก็คือว่าคุณอะ ไป คือคุณคิดว่าคุณไม่รู้ คุณก็เลย reset ความคิดของตนเอง reset ตัวเอง แล้วก็ กรอกข้อมูลเข้ากับตัวเองว่าตัวเองนั้นอะไม่มีข้อมูลอะไรเลย เราต้องไปเอาข้อมูลมาใหม่ เราจะต้อง เซฟข้อมูลใหม่นะเราจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่แท้จริงแล้วข้อมูลที่คุณมีอยู่เนี่ยคือดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรีเซ็ตไม่จำเป็นที่ต้อง ไปหาข้อมูลใหม่หรือข้อมูลเพิ่มอะไรแต่อย่างใดเพียงแค่ว่าคุณมาทบทวนเรื่องราวเก่าๆแล้วก็นำเรื่องราวเนี้ยมาแก้ไขแล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ในอนาคตของคุณถึงแม้ว่าคุณจะมีความที่แบบว่าหนักเหนื่อยหาวิธีทางกลยุทธ์ต่างๆนานาก็จริงแต่ในอนาคตคุณมีความสุขอยู่แล้ว เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า คุณเป็นคนที่ ชอบแบบเรียนรู้ ชอบที่แบบหาข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะในตรงนี้เนาะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคุณเป็นคนฉลาดโดยที่ไม่รู้ตัว คุณรอบรู้คุณ เชี่ยวชาญเฉพาะด้านตรงนี้โดยที่ไม่รู้ตัว คุณจะสามารถเอาชนะได้ทุกๆด้านเนาะ ในตรงนี้นะคะ และเรามาดูกันนะคะว่าบุคคลที่ มีบทบาทในความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีใครบ้างนะคะในตรงนี้เนาะ ได้ The Hangman ได้ The Strength Ace of Pentacles Ace of Wands บทบาทของคุณบทบาทของบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะในตรงนี้นะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้ The Hangman เนาะก็จะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ได้ The Strength ชาวธาตุไฟ นะคะแล้วก็ได้ Ace of Pentacles นี่คือธาตุดิน แล้วก็ Ace of Wands นะคะก็จะเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟในวันพุธนะคะคือเขาคนนี้จะเกิดในวันพุธธาตุไฟ ก็คือสรุปว่า บุคคลที่จะเกี่ยวข้องในตรงนี้นะคะก็จะมีธาตุไฟนะธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำแล้วก็ชาววันพุธนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แล้วส่วนคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะได้บอกว่า Honeymoon Engagement Pay attention to the red flag Soulmate ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้คุณนั้นพาคู่ของคุณนะถ้ามีเวลาให้พากันไปเที่ยวพากันไป มีส่วนตัวมีบรรยากาศอยู่กัน2ต่อ2นะคะในตรงนี้เนาะเผื่อเวลาเรามีอะไรกันเราก็จะได้พูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันได้ตรงนั้นโดยที่ไม่ต้องเกรงใจใครในตรงนี้นะคะเพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนนะ และ Engagement ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเราทั้งสองคนเนี่ยถ้าเราได้ไปฮันนีมูนกันแล้วเนาะเราได้มีความเข้าใจกันในตรงนี้เราก็จะมีความที่ว่าอยากจะมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน อยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะมี ส่วนร่วมในชีวิตของกัน หรืออยากจะทำอะไรอะไรมากขึ้นมากกว่านี้นะแล้วก็จะมีสัญญาณพิเศษ สัญญาณเตือนให้คุณนั้นได้รับรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือ soulmate นี่คือความรักที่แท้จริงนี่คือความรักแท้นี่คือคู่แท้ของคุณนะคะเขา จะมีสัญญาณเตือนเนาะและคุณจะรู้ได้เองนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็โซลแห่งจิตวิญญาณได้มาบอกว่า Color นะคะแล้วก็ Let's go Soul Journey แล้วก็ Healing นะคะในตรงนี้เนาะก็เขาก็จะออกมาบอกว่าความรักในครั้งนี้นะคะจะเป็นสีสันในการเติมเต็มให้กับคุณนะคะจงเดินหน้าต่อไป แล้วก็ออกไป เดินทางออกจากกรอบเดิมๆนะคะให้ออกไปเลยเนาะเพื่อที่จะแบบว่าได้รักษาทั้งความสัมพันธ์ในตรงนี้แล้วก็รักษาจิตใจเยียวยารักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่ในแวดวงอยู่ใน แวดล้อมของคุณทั้งคู่นะคะในตรงนี้เนาะ แล้วไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันอาทิตย์นะคะความรักของคุณกำลังเริ่มจะสดใสแล้วนะหลังจากที่ฝ่ามรสุม ฝ่าด่านที่หนักหน่วงมานะคะก็จะได้เจอสิ่งดีๆนะคะในตรงนี้เนาะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเป็นรายบุคคลเลยนะคะให้แอดไลน์มานะคะหรือไม่ก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้ description นะคะหรือไม่ก็ดูที่ท้ายคลิปก็ได้นะเดี๋ยวจะติดเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ติด QR code ให้ด้วยนะคะเผื่อว่าใครดูแล้วก็อาจจะสแกนได้เลยในตรงนั้นนะ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะแล้วถ้ามีอะไรมีคอนเทนต์อะไรมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ทำ ก็ให้ทิ้งรายละเอียดเอาไว้ได้นะคะเดี๋ยว หมอจะเข้าไปดูหมอจะเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็ จะทำตามแล้วทำให้นะคะแล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ให้ติชมเข้ามาได้นะคะในตรงนี้บอกกล่าวกันได้เนาะก็เปรียบเสมือนกับว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราพูดคุยกันได้ทุกๆเรื่องเลยนะ และในไลน์นะคะบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าแม่หมอ ขอคำปรึกษาขอยังไงอะไรประมาณนี้นะคะขอฟรีขอยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็ประมาณว่า คือถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะให้คุณพิมพ์เข้ามาถามเนาะ ให้พิมพ์เข้ามาถามแล้วหมอก็จะเข้าไปตอบ โดยที่ตอบเป็นข้อความนะคะ เป็น message เนาะ แต่ถ้าอยากจะเปิดดวง ด้วยการเปิดไพ่ ก็จะมีค่าครูตามรายละเอียดใต้ description นะคะ คือปัญหาละ 100 บาทเนาะ ตามจำนวนของปัญหาเลยนะ เรามี 1 ปัญหาก็คือ 100 3 4 5 ปัญหาก็คือตามนั้นนะคะ เราก็จะสามารถแบบคุยและเคลียร์กันได้โดยไม่จำกัดเวลาเนาะ ในตรงนี้ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ